สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกคือเก่า ครับผู้บ่าวฟังลำครับ กะมื้อเพิ่ง มาฮอดจอดถึงครับเพิ่งเฮ็ดงานแล้วกะมา เว้าจา ตาม ภาษาหัวใจอุ๋งอิ๋งหัวใจเดียวกันครับ ก็มื้อนี้ลาเป็นอยู่ร้อยเอ็ดครับ ฝากทางร้อยเอ็ดติดตามเพิ่นเด้อไปเบิ่งแยงลูกสาวครับ ก็มื้อเพิ่นสิเข้าไปห้องอัดครับห้องอัดไอ้ เพลงประกอบภาพยนตร์คายอ้อครับ ถ้าฟัง กำลังปั่นเที่ยวครับหาค่ามาลัยให้ลูกสาวกันเดี๋ยวลูกสาวสิลงมา ทั่วกทม มีอย่างระยองชลบุรีพระประแดงรังสิต ทางพ่อฮักแม่ฮักทางกรุงเทพก็ รอติดตามเนาะครับเนาะ ว่าเพิ่นสิ ร้องเพลงหยังให้ฟัง ผมว่ามีเซอร์ไพรส์ครับมีเซอร์ไพรส์ กะ วันนี้มันมีหยังหลายกับมาเมา นัวหัวม่วนครับตามภาษา พ่อฮักอีหลาหน่อย คิตตี้ พ่อคิตตี้เพิ่นว่า บอกพ่อซื้อหยังพ่อซื้อคิตตี้เพิ่นว่า <laughs> ตั้งชื่อให้ ก็เห็นเพิ่นเดินทางก็เป็นห่วงเนาะจากบ้านจากเมือง เพื่อไปตามล่าความฝัน ก็ไปเบิ่งคลิปเพลงก็ออกเดินทางกันแหละครับร้อยเอ็ดครับ เมื่อสิเข้าจากร้อยเอ็ดก็สิเข้าห้องอัด ก็ทุกๆคนก็สิฮู้อยู่ไอ้หม่องใดหม่องใดเนาะ FC เฮาก็สิฮู้เนาะ ถามว่า ทั่วกทมรวมนี่ก็ <coughs> มาหลายมื้อครับ เพราะว่าการตอบรับ คนหลายแน่นอนยิ่งพระประแดง รังสิตนี่ หลายๆเลยระยองเลยครับงานเฒ่าแก่น้อยครับ ร้านวันนะวันร้านวันครับไปให้กำลังใจลีลาไอ้ ลูกสาวของเฮา เพิ่นจัด พระเอกมื้อนี้ก็ไปเบิ่งเพิ่นจัดของจัดหยัง ห้องครัวเพิ่นขึ้นรถเนาะก็ โอ้ย อีหลาก็ใส่ แต่งตัวน่าฮักคือเก่า ก็ออกเดินทางก็สิเพราะว่าอาจจะฮอดแล้วครับปานนี้ เพราะว่าเพิ่นลงคลิปได้พุ่นน่ะแต่บ่ายพุ่นน่ะ บ่าย 2บ่าย 3ประมาณนี้แหละผมเบิ่งมา ก็อย่าลืมทั้งพ่อๆทั้ง พ่อๆแม่ๆทั้งร้อยเอ็ดครับให้กำลังใจลูกสาวครับ ก็บ่ฮู้ว่าหยังคือคิดฮอด บ่ได้เบิ่งบ่ได้ฟังนี่นอนบ่หลับเลยแหละครับ กลางเว็นนี่แล่นรถนี่ออกตี 4นี่ก็ฟังเบิด เอิ้นฮักนางเอกน้อยฟังไปเรื่อยครับโอ้ม่วน ก็มีก็แล่น4เที่ยวก็ พอได้ มาลัยน้ำใจให้ลูกสาวอยู่ดอก ก็อาจจะบ่หลายคือผู้อื่นเขาก็ เนาะ เฮาทำด้วยใจก็ใจบริสุทธิ์ ฝากหัวใจดวงน้อยๆช่องน้อยๆ นี่เด้อพ่อๆแม่ ฝากกด ไลค์กดติดตามนะครับ ก็สิมาเว้าจั่งซี้ล่ะผมสไตล์ผม บ่มีหยังมาระบายก็มีช่องของเจ้าของก็มาระบายคือว่าจักสิเว้าให้ไผฟังเนาะ ไปเว้าให้หมู่ฟังหมู่ก็ว่าบักนี่มันเพ้อเจ้อ มันไร้สาระมันบ้าหมอลำนู่นนี่นั่น นี่ก็ได้มาเว้าอยู่ในช่องเจ้าของนี่ครับว่า ผมว่าเป็นทุกๆไอ้พ่อฮักอะทุกๆแม่ฮัก ที่อยากระบายความในใจ ระบายให้ผู้อื่นฟังว่า ฮักลูกจั่งซั้นฮักลูกจั่งซี้ลูกน่าฮักจั่งซั้นลูกน่าฮักจั่งซี้ แต่เบิ่งเพิ่นแล้วมีความสุขว่ะ ยามมันยิ้มยามมันหัวยามมันหยัง โอ้เว้านัวหัวม่วนครบทุกอย่าง มารยาท กิริยาท่าทาง ท่าตอกท่าเต้นน่าฮักไปเบิด บ่มีที่ติ สุดยอดอีหล่าเรา โดยบุญวาสนาเนาะ <coughs> ขออภัยครับ บุญวาสนาบ่เคย พ่อฮักก็บ่เคยพ้อกันแม่ฮักก็บ่เคยพ้อกันไปเจอหน้าเวที รู้จักกันอีก เป็นหมู่กันอีกเป็น กินข้าวเป็น ทีมงานเดียวกันอีก ก็มีหลายๆพ่อฮักก็ ช่วยเบิ่งแยงเนาะ ตามกำลังที่เรามีครับ ช่วยๆกันให้อีหล่าถึงโอ้ยผมบ่ โอ้ยมาไกลลูกสาวมาไกลแล้วครับก็ดีใจนำเพิ่น มีบ้านมีช่องเนาะ ความฝัน บนสายหมอลำสายดนตรีสายบันเทิง สายนักร้องลูกทุ่ง ครบ แต่ช่วงนี้อีหล่าก็ต้องดูแลร่างกายครับสุขภาพ ช่วงนี้เพิ่นก็กินแบนกินหยังล่ะเก่งเนาะเพิ่นเก่งแล้ว ท่านวัน ดูแล ให้ความต้อนรับทุกคนก็ไปไสก็มีแต่คนฮักคนแพง ก็ มื้อนี้ก็เพิ่น ทางพ่อฮักไอ้ทางไอ้ร้อยเอ็ดก็เตรียมตัวครับ เตรียมม่วนเลยอะ เตรียมตัวม่วนเลยอะเพราะว่าลูกสาวไปเนี่ย ก็ บ่ฮู้เป็นหยังกัน ตั้งแต่ไปเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ก็มีหน้าเวทีก็มีแต่ความฮักความแพงกันครับว่า ฮักแพงแบ่งปันกัน นะผมไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ผู้เดียวนะ สิมีพ่อฮักคนหนึ่งก็ มันก็มาทักทายก็มานั่งเป็นปุ้มเป็นหมู่กันอีกเอ้า ก็ไปพ้อได้หมู่หลายครับอยู่ไอ้ วงสาวน้อยครับ ไปเจอกันแบบว่าบ่ฮู้จักกันเลย ตอนนี้ปานว่าฮู้จักกันมา10 ปีครับเว้า โทรหากัน แทบทุกมื้อ ทีมงานผมหลักๆก็สิมีอยู่3คนไปนำกัน แต่ช่วงนี้ก็ เรื่องการเรื่องงานมันก็ยุ่งๆก็ ผมไปแหน่เพิ่นไปแหน่ก็แล้วแต่ก็คือว่าไผว่างก็ไปเนาะครับเนาะ สิมีบ่าวเอิร์ธเนี่ยทีมงานผมพี่บอยพี่ใหญ่พี่ใหญ่ ทีมพ่อฮัก พี่บอยนี่ก็เราฮักแห้งอี ฮักลูกสาว เพื่อนเนี่ยก็ฮักบ่มีเหตุผล มาสายทางเดียวกันครับหัวใจเดียวกันก็คือหัวอีหลาน้อย อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเฮา ก็ฝากเบิ่งแยงกันครับ ก็ฝากดูหน้าเวทีครับพ่อฮักทางร้อยเอ็ดครับคือว่า เบิ่งแยงอีหลาเด้อ เพื่อมีการ บายแห้งบายคอยก็เบิ่งแยงกันเนาะลูกสาว ทุกๆจังหวัดแหละครับซอยกันเบิ่งแยง ก็ระยองนี่ผมว่าคนสิไปหลายอยู่ไอ้เฒ่าแก่น้อยทางพ่อฮักแม่ฮักทางบ้านฮักหลายๆบ้าน ก็สิไปให้กำลังใจอีหล่าแต่ผมก็บ่แน่ใจว่าสิได้ไปบ่แต่ว่าอยากไปแฮง ถ้าลูกสาวมาทั่วกทมเขาบ่ติดงานผมไปแต่บัดนี้ ไปผู้เดียวก็ไป หัวใจดวงน้อยๆล่ะไปหาอีหล่า ร่วมกันหลายๆดวงก็เป็นดวงใหญ่ครับมันก็เป็น ก็เบิ่งฮักเบิ่งแยงกันล่ะ พ่อฮักแม่ฮักอีหล่ามีทุกบะมีทุกไอ้จังหวัด ไปไสก็มีแต่คนฮักคนแพง เนาะ ผมว่า บ่ฮู้หยังคือมาติดตามคือมาฮักปานนี้ ก็คำว่าฮักอะครับ คำว่าลูก คันน้องสาวผมยังเอิ้นว่าลูกหลงเลย <laughs> ลูกหลงมันวะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับฝากพ่อๆแม่ซี่ครับ เป็นกำลังใจให้หลาทั้งร้อยเอ็ดครับ ผมสิชาทาทั้งกทมหมดแล้วครับ อยู่ดีมีแห้งสู่ขู่สู่คนครับเดินทางปลอดภัยสู่ขู่คนครับนักเดินทางครับเดินทางไปให้หลาก็เดินทางไปกลับด้วยปลอดภัยเด้อ พอกันคลิปหน้าครับผม สบายดีครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อทุกคน พอหักแม่ให้อีหลาเนาะสวัสดีครับ